สองเคล็ดลับให้เจ้าของธุรกิจเปลี่ยนจากการขาดทุนเป็นรับกำไรค่ะ จะทำอย่างไรดีคะครูขาเดี๋ยววันนี้ Kru Sunrise มาให้สองเคล็ดลับสำคัญค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังขาดทุนอยู่ ที่คุณขาดทุนเพราะว่าคุณกำลังโฟกัสการขายอยู่ใช่ไหม และรูปแบบนำเสนอของคุณเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการโปรโมชั่น ราคาขายส่วนลดต่างๆ แต่คุณลืมสิ่งหนึ่งไปค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนจากการขาดทุนเป็นกำไร ไม่ใช่เป็นการแข่งขันที่ราคานะ แต่คุณจะต้องแข่งขันที่การสร้างมูลค่าให้กับตัวธุรกิจของคุณค่ะ ธุรกิจของคุณกำลังสร้างประโยชน์อะไรให้กับคนกลุ่มของคุณ กลุ่มเป้าหมายของคุณคือใคร เขามีปัญหาอะไร และธุรกิจของคุณกำลังจะไปช่วยแก้ไขให้เขาอย่างไร คุณต้องสร้างการรับรู้ว่าแบรนด์คุณมันมีประโยชน์ ไม่ใช่ให้เขาจดจำว่าแบรนด์เนี้ยขาย แบบนี้คุณจะขาดทุนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าแบรนด์นี้สร้างคุณค่า คนอยากจะติดตาม เขารู้สึกว่าเขาติดตามแล้วเขาได้ประโยชน์ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนจากการขายเป็นการสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์ของคุณและแบรนด์คุณจะเติบโตแบบยั่งยืนค่ะ เคล็ดลับที่สองที่ครูใช้ประจำเลยนะคะ คือการแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับคนของคุณไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือตัวแทนก็ตาม การจัดโปรโมชั่นนะคะ ควรจัดโปรโมชั่นแบบจำกัดให้กับคนที่เขาสนิทสนมติดตามเราอาจจะเป็น Membership หรืออาจจะเป็นตัวแทนของเรา แล้วเรานำเสนอแบบเขาได้ผลประโยชน์ต่างตอบแทน เช่น ถ้าเป็นลูกค้าแนะนำเพื่อนมาซื้อ เรามีของแถมพิเศษให้ หรือถ้าเป็นตัวแทนถ้าสร้างตัวแทนได้ หรือบอกต่อแบรนด์เราไปแบบนี้ เรามีแคมเปญพิเศษอะไรให้ แบบนี้จะทำให้ธุรกิจของคุณเกิดการบอกแบบปากต่อปาก และเป็นปากต่อปากที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นธุรกิจคุณจะปิดประตูการขาดทุนลองเอาสองเคล็ดลับที่ Kru Sunrise ให้นี้ไปลองปรับปรุงธุรกิจของคุณดูนะคะ สร้างธุรกิจด้วยกฎแรงดึงดูดไว้ใจ Kru Sunrise ให้ช่วยคุณค่ะ ธุรกิจคุณจะง่ายขึ้น ธุรกิจคุณจะปังขึ้น และธุรกิจของคุณจะสำเร็จง่ายมากกว่าที่คิด ติดตามช่องนี้ไว้กับ Kru Sunrise นะคะ พร้อมแก้ไขปัญหาให้กับคุณ และเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณในธุรกิจของคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ